ชื่อไหน
ก็โดนอยู่
ก็โดนอยู่ ตาย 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 ยังไม่เข้าใช่ไหมฮะ
คือคือหุ้นเนี่ยคือหุ้นเนี่ยอันนี้มันเริ่มเป็นขาลงมา
อ่า อ่า ไม่ต้องช้อน
รอบของการขึ้นจากพันสองไป
ค่ะ
ไปพัน พันอ่าหกร้อยสี่สองเนี่ย
อืม
จริงๆเอสมันก็พูดแบบนุ่มนวลนะ
ค่ะ
แต่เซ็ตจะลงจากตรงนี้อีกประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึงจะจบการลง
ค่ะ
นะอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เป็นคลื่น A อยู่นะทำคลื่นย่อยของคลื่น A อยู่นะ กลางทางของการลงอาจจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะแล้ว rebound นะ
ค่ะ
วิธีลงก็จะลงทีอย่างวันนี้เอาแบงค์ขึ้นเขาก็ขายปิโตรเคมีนะ
อา ปิโตค่ะ
อ่าแล้วที่ที่ที่หลุดแล้วก็คือยางเนี่ย ทั้งถุงมือยางทั้งยางพาราเนี่ย เอสที
อ่า เอส ซีจี
เอ เนี่ย
ที กับ เอสทีเอ
อันนี้หลุดหลุดแล้วเป็นขาลงแล้วนะ แล้วมันก็จะลงไม่รู้เท่าไหร่นะพอเป็นขาลงแล้วก็ไม่รู้อะเท่าไหร่แล้วไม่รู้
ค่ะ
หาวัดวัดไม่ได้แล้ววัดไม่ได้แล้ว
อืม
มันก็จะเหมือนเหมือนกับกลุ่มที่ลงมาก่อนคือกลุ่มแบงก์กลุ่มการเงินเนี่ยลงมาก่อนนะฮะ แล้วก็มันก็จะลงทีละกลุ่มแบบเนี้ยนะครับแล้ววันนี้ก็พ
กลุ่มโรี่งพยาบาล
คาดไปแล้วโรงพยาบาล
ค่ะ
พยาบาลโดนไปแล้วนะฮะแล้วก็ส่งออกก็ท้ายสุดนะฮะ
อืม
ส่งออกเนี่ยจะลงสุดท้ายสุดเลยนะฮะ
ค่ะ ๆ
เห็นเห็นกลุ่มส่งออกลงเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเซ็ตปรับฐานเสร็จแล้วนะ
ค่ะ
ก็จะประมาณนั้นนะครับให้ให้รู้ว่าอยู่ในแนวทางของการลงอันนี้เราแนะนำจากที่เรา เราเราแนะนำมาตั้งแต่ตลอดนะ ว่าเซ็ตจะลงประมาณถึงเดือนกันยานะ มันก็เป็นเทรนด์แบบนั้นอยู่จริงๆมันวัดตัวเลขได้แล้วด้วยว่าลงถึงไหนนะ
ค่ะ
แต่ยังไม่บอกนะเดี๋ยวตกใจนะ
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าในเซ็ตน่ะมันก็เกี่ยวกับ ที เอฟ อี ซี อ่ะนะฮะ ที เอฟ อี ซีก็เป็นเด้ง
ค่ะ
short นะฮะ
อืม เป็นเด้งช็อตค่ะ
เป็นเด้ง short stop loss ถ้าเป็นถือนะใครถือ short ก็จะเป็นแถวเก้าสี่เก้าประมาณนี้
ค่ะ
เก้าสี่เก้านะฮะแต่ถ้าเป็น คุณเด้งไม่ถึงมั้งนะฮะก็เป็นขึ้นย่อยนะครับแต่การเด้งรอบหน้าอาจจะ
ค่ะ
อาจจะถึงก็ได้นะหลังจากที่ลงไปแล้วแถวเก้าร้อยอะไรเงี้ยนะก็จะเด้งได้ถึงเก้าสามศูนย์
ค่ะ อืม
เก้าสามหกอะไรทีเนี่ย ภาพของเซ็ตก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ มันก็เกี่ยวกับหุ้นใหญ่อะ
อืม
มันไม่เกี่ยวกับหุ้นเล็ก
ค่ะ ๆ
หุ้นเล็กนะมันเป็นคลื่นสี่นะฮะ คลื่นสี่แล้วก็ดูง่ายๆให้ เอ บี ซี ดี มันตัด zero line ลงไปของ day นะ แล้วก็ไปดูตัวอย่างเอาว่าอันเนี้ยมันเป็นคลื่นสี่แล้วมันจะออกข้างยังไงอะไรเงี้ยนะมันก็ไปไปดูตัวอย่างก็ได้นะครับ
ค่ะ กลุ่มเล็ก
มันก็จะไม่ลงแรงนะแต่มันเหมือนกับ มันเหมือนกับว่าลงเยอะอะแต่ไม่ลงแรงสมมติว่าที่ไอสิบห้าบาทลงไปสิบบาทเนี่ยมันค่อยๆลงใช่ไหม
ค่ะ อืม
แต่สุดท้ายมันก็จะวิ่งแบบอุตลุดขึ้นไปแบบแรงๆอ่ะนะฮะเพราะว่ามันมันมันแยกกลุ่ม มันแยกกลุ่มเล่นนะครับก็คือว่ารอให้เซ็ต
ค่ะ
ลงไปข้างล่างก่อนนะฮะแล้วพอเซ็ตขึ้นเนี่ยหุ้นพวกนี้ก็จะยังไม่ขึ้นนะครับ พอหุ้นใหญ่ขึ้นจบนะครับก็ หุ้นพวกนี้ถึงจะวิ่งขึ้นแรงๆนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยเราดูง่ายๆว่าทำไมมองว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเดี๋ยวมันจะลงดู เค ซี อี เลยนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าคือคือดูกราฟ week นะฮะ อาร์ เอส ไอ มัน divergence เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันไม่ชอบกราฟแบบนี้ เหมือนเวียดนามนะฮะ
อืม
ถึงพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ อาร์ เอส ไอ divergence ใน time frame week เนี่ยเนี่ยลงมาแบบพันสองร้อยเจ็ดสิบเลยนะลงเพราะ อาร์ เอส ไอ divergence นะครับ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะ bottom ไปแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ขึ้นนะ
อืม
นะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่เล่น อี วัน นะครับก็ก็ต้องดูนะหุ้นเวียดนามจะขึ้นแรงลงแรงกว่าเราเยอะนะครับ
อืม วี เอ็น
แต่สุดท้ายก็จะขึ้นไปนะ
อืม
นะครับ คนเล่นกองทุนเนี่ยไม่มีทางทันเลย
ค่ะ
สมมติขายวันวันศุกร์ก็จะได้เงินอีกห้าวันแล้วจะมาซื้อกลับมันซื้อไม่ได้นะฮะ
เออ ใช่ไหม
แต่ อีวัน เนี่ยมันก็ขายสามเจ็ดเนี่ยอย่างวันนั้นเขาบอกเขาติดสามเจ็ดใช่ไหมครับมันขึ้นไปปิดสามหกเจ็ดห้าขายก่อนวันนี้กลับมาซื้อสามสี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้คืนสามบาทเนี่ยถูกไหมอันนี้ต้องพยายามเข้าใจด้วยนะครับว่าถ้าจะใช้เทคนิคอ่ะมันก็ต้อง short short against port เป็น
ค่ะ Short again
นะครับก็จะเป็นภาพแบบนี้ที่จริงๆก็คือว่ามันมีสองอย่างคือปลอบใจกันกับพูดความจริง
ค่ะ
เออมันมันมันปลอบใจกันก็ได้นะแต่สุดท้ายแล้วคุณสบายใจแต่คุณเสียหายไง
อืม
แต่พูดความจริงดีกว่านะฮะว่าเนี่ยแล้วสุดท้ายมันจะลงไปนะครับก็ไอ้ที่ไม่ลงเดี๋ยวมันก็จะลงแต่มันก็จะลงไม่เยอะนะฮะอย่างกลุ่มส่งออกลงก็ก็ไม่ได้ลงเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหกสิบเจ็ด หกสิบสาม เค ซี อี อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ลงอ่ะเนี่ยแต่ลงลงท้ายสุด <laughs> ประมาณนี้
อืม
นะครับก็พูดความจริงดีกว่านะ
ค่ะ ๆ
คือถ้าเขาให้เขาตัดสินใจเองนะฮะนะครับพวกที่จะลงไม่เยอะเนี่ยพวกพวกขึ้นสี่เนี่ยมันจะลงไม่เยอะนะฮะแต่มันต้องเป็นหุ้นขนาดเล็กนะกันกุลนะฮะสีชาที่เป็นไออะไรเงี้ยคำว่าไม่เยอะของมันเนี่ยไม่มามาเทียบกับมาเทียบกับหุ้นใหญ่ไม่ได้นะคำว่าไม่เยอะของมันเนี่ยไม่ถึงว่าอาจจะลงลงสามสี่สิบเปอร์เซ็นต์จากข้างบนนะ
ค่ะ
แต่หุ้นใหญ่เนี่ยเขาจะลงไงเขาก็ไม่ลงเกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรอกเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ก็ก็ต้องแต่ละตัวมันมีก็เรียกค่าเบต้าของการขึ้นลงไม่เท่ากันไอ้ตัวที่ลงเยอะเวลาขึ้นก็จะขึ้นเยอะนะ
อืม
นะครับถ้ามันยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับส่วนตัวที่ลงน้อยอ่ะมันก็มันก็จะขึ้นน้อยนะ
ค่ะ
มันก็มันจะเป็นอะไรที่สอดคล้องกัน
ลงน้อย ขึ้นน้อย Advance <chuckles> ลงน้อย
นะครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ลงน้อยขึ้นน้อยลงมากก็ขึ้นมากมันเป็นเขาเรียกเขาเรียกค่าเบต้าของของการเหวี่ยงของกำไรของมันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะธุรกิจแบบอย่างอย่างธุรกิจไอ้พวก
เออ โอเค ค่ะ
commodity เนี่ยมันจะขึ้นแรงลงแรงใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอย่าง พี ที เอ ขึ้นมาจากบาทหกสิบขึ้นมายี่สิบเนี่ยขึ้นแรงไหมล่ะขึ้นแรง
ค่ะแรงค่ะ
แต่มันก็ลงไปบาทใหม่อะลงแรงไหม
แรงค่ะ
ลงแรงไอ้
บาท <chuckles>
กลุ่มเรือนี่ต้องถือว่าขึ้นจบแล้วนะ
ค่ะ
จบแล้วจบแล้วแต่ก็ยังไม่ใช่ลงไปบาทนึงนะก็จะเหวี่ยงอยู่สิบสี่สิบห้าสิบแปดอยู่สักพักเนี่ยเป็นปีๆนะยังไม่ลงเลยนะครับ
อา
ก็ต้องพยายามนะหาความรู้กันแล้วพี่ก็พยายามสอนแล้วก็เจอโควิดที่ไม่รู้จะสอนยังไง
ค่ะ ๆ ค่ะๆอืม
เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ
ค่ะ
คือวงการลงทุนมันเป็นเรื่องของความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น
ค่ะ
กับกับเงินของเราเงินของครอบครัวเนี่ยอันเนี้ย
อืม
เราเราจะแบบว่าเอาคำปลอบใจและสบายใจแต่เสียเงินเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ถูกอะนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่พี่ก็ พูดตรงๆนะฮะว่าเอาความจริงดีกว่า
ค่ะ
นะครับ นะครับ
พี ที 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 ซี เอ๊ะ อะไรนะ <chuckles>
พี ทีจี ซี ก็ก็เมื่อเช้าก็ให้ไปบอกห้าเอ็ดแต่จริงๆอ่ะในตัว
ค่ะ
ในตัวที่มันไม่หลุดเนี่ยคือมันห้าปิดหลุดห้าหก
อ๋อ
จีซีถ้าหลุดห้าหกเนี่ยปิดหลุดเมื่อไหร่มันจะเป็นขาลงนะ
หลุด ค่ะ
พอขาลงแล้วไม่รู้ว่าบอกว่าเท่าไหร่แล้วไงมันอาจจะ คือมันลงไปเท่าไหร่มันก็เป็นขาลงมันก็ถูกหมดแล้วอะนะ
ค่ะ จีซี หลุดหมดเนาะ หลุดหมดทุกเส้น
ใช่มันหลุดหมดแล้ว
ว้าย อาร์ เอส ไอ ก็ oversold เลยด้วย พี่ ยี่สิบหก แล้ว จบแล้ว
ใช่เนี่ยมันใกล้เด้งไงมันใกล้เด้งที่เรียกว่า A แล้วจะเด้งเป็น B ไง
อ๋อ มีสิทธิ์เด้งอ๋อ
มันใกล้เด้งไงคือนั่นมันใกล้เด้ง เซ็ตเนี่ยมันใกล้เด้งนะแต่ถ้าเล่นหุ้นเราก็ต้องดูว่าอย่างแบงค์เนี่ยที่วันก่อนบอกเดี๋ยวแบงค์มันจะเด้งใช่ไหมฮะ พอพอแบงค์มันเป็นขาลงแล้ว
อ๋อ
อาร์ เอส ไอ มันต่ำกว่าสามสิบมันเลยเด้งขึ้นมาไงเคแบงค์ไง
อ๋อ เห็นแล้ว ๆ เออ ๆ ๆ
เออเราก็มาดูว่าถ้าเราจะเล่น จี ซี อ่ะ
จี ซี อ่ะ ไปดู จีซี
มันลงยังเออเราก็ไปดูแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะต้องเด้งนะมันไม่มีหุ้นลงแล้วไม่เด้ง
พี ที ที จี ซี อ๋อ
เอ่อ พี ที จี ซี เราดูที่อ่ะถ้าเราอยากจะรู้เราก็ดูอ่ะ พี ที ที จี ซี นะฮะคือหุ้นเนี่ยมันแยกกลุ่มแยกตัวเราก็ดูว่า อ่า time frame day มันเป็นขาลงมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
หลุดเส้นทุกเส้น เส้น สองร้อย วันเปรี้ย
หลุดเส้นแล้วมันก็โดดไปแต่ week เนี่ยเห็นไหม week มันใกล้
อ่ะไปดูวิกไปดูวิกพวกเรา
อ่า week เนี่ยมันเป็นขาลงเลยเห็นไหม
เนาะวิกก็หลุด
week ของจี ซี อ่ะมันตัด zero line แล้วใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้มันบอกว่าจบขึ้นใหญ่
ปักหัว
ไปจดจดขึ้นใหญ่เนี่ยมันก็บอกว่ามันก็ลงไปไปที่หัวที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยได้ถูกไหมฮะ
หัวหนึ่ง
ตามนิสัยมาเดิมหัวหนึ่งเนี่ยมันมันก็จะอยู่ที่สี่สิบอะไรเงี้ยนะ
ขยับ สี่สิบเจ็ดเท่าเดิม
คือสี่เก้าบาทห้าสิบอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยนะฮะเพราะว่ากลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยเป็นขาขึ้นนะ
สี่สิบเก้าห้าสิบ เออ หัวหนึ่ง
กลุ่มน้ำมันเนี่ยภาพใหญ่เป็นขาลงนะ
ปิโตขึ้น
ขาขาลงไม่ถึงว่าสผเนี่ยไม่เกินร้อยหกสิบหรอกอันนี้ก็เรียกขาลง <coughs> แต่ จี ซี อ่ะ
เออ
ลุ้นร้อยใหม่ได้นึกออกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
เออปิโตรเคมีมันลุ้นได้เพราะมันไม่เกี่ยวฮะมันเป็นมันเป็นสินค้าที่ไม่ได้ถูก
โอ้
disrupt นึกออกไหมฮะ
อ๋อ
คือมันจะคนละอย่างกันนะครับแต่มันจะขึ้นแรงลงแรง
อืม นี่นี่นี่มันลงเลยพี่อ่ะ เพี้ยเลย สามบาทแต่ไม่อ่านมีสิทธิ์เด้งไปสี่บาท
ใช่ใช่ประมาณเนี้ย
อ๋อ Time frame week
เพราะนั้นเล่นเล่นหุ้นพวกนี้เวลาลงมันจะมันต้องพอมันมันเริ่มหลุด stop loss นะฮะมันเริ่มอ่าดูก่อนลงนะอ่าพี่ให้ดู จี ซี นะดู time frame week นะ
อ่า week แล้วค่ะ
อ่า week นะมันขึ้นไปที่หกสิบเก้าบาทเนี่ยอาร์
หกสิบเก้า
เอสไอ มันหกสิบมัน อาร์ เอส ไอ ของ week มันอยู่ที่เจ็ดสิบสองใช่ไหม
อ่า โอเคมันก็ overbought แล้ว
แต่พอมันขึ้นไปจริงเนี่ยมันขึ้นไปเจ็ดสิบถูกไหม เนี่ย
ใช่
มันขึ้นไปเจ็ดสิบแล้วมัน divergence ใน week เห็นไหม
หกสิบห้าจุดห้า อืมอืมอืม
ถ้าถ้าถ้ามันเป็นอาการแบบนี้
อ๋อ
มันไม่มีทางรอดนะตราสารอะไรมันก็จะลงเละหมดอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าเป็น sideway เวหน่อยหนึ่งนะ week
เออทีนี้มันกลายเป็นขาลงแล้วมันยืนยันว่าระยะกลางเป็นขาลงเพราะฉะนั้นเราก็ดูถ้าเราเห็นภาพนี้เราก็บอกว่างั้น เอ็ม เอ ซี ต้องตัดตัด zero line ลงมาใช่ไหม
ให้มันจบซะ
แล้วก็มาจบให้จบซะเราจะได้ไปซื้อมันเออ
อืม โอ้จะได้ไปเป็นห้าไปเอ่อ
ใช ไม่ใช่แบบเออตรงนี้เอาไงตรงนี้กลัวมันไม่ใช่ไงมันขายมาจากข้างบนถูกไหม
อืมอืม
แต่ตอนที่เจ็ดสิบพี่บอกให้ขายนะพี่ก็ดูตรงเนี้ย
อืม time frame week stop loss
ถ้า time frame day divergence นี่พี่จะเฉยๆนะอ่ะอย่าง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 มันไปดูเซเว่นอัพนะ
อ่าไปดู seven up
ดู time frame day ก่อนจะเห็นว่า
ค่ะ
time frame day เนี่ย divergence ถูกไหม
อ่า
แล้วมันปรับฐานไปแล้วแล้วมันลองดู week เด็
อ่า week seven off อ๋ออ๋อสวยอยู่
มันไม่ divergence ไง เห็นไหมภาพไหมเพราะนั่นน่ะคือคือมันจะมีการปรับฐานใหญ่แล้ววิ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็น new high อย่างเงี้ย อันเนี้ยถ้ามัน divergence อย่างเงี้ย คืออะไรก็ไม่เหลือพูดอะไรก็ไม่เหลือแล้วมันโดนหมดแหละ
Divergent week ตาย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 
ตายตายอย่างเดียวเวียดนามอยู่สิแต่ยังนิดเดียวนะแค่เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าเนี่ย
อืม
โหยลงมาซะแบบเอาเป็นเอาตายถูกไหม
สี่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ยอาทิตย์เนี้ยปึ้ง
เกินเกิน ก็พันสี่ร้อยไม่ลงไปพันสองร้อยเจ็ดสิบหกอ่ะ
โอ้โหโหดมากอาทิตย์เดียวแม่เจ้าสองสามร้อยจุด
สิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ แต่มันก็เหมาะไหมเหมาะกับการที่แบบเก็งกำไรไหมอ่ะคุณขาย E E E วันไปอ่ะสามสามเจ็ดแล้วคุณมาซื้อสามสามอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
สามสามเจ็ดห้าได้ได้สิบเปอร์เซ็นต์นะเอาปะล่ะ
อืม
เออมันก็เอาก็จำไว้เลยบุคลิกของเวียดนามจะเป็นแบบนี้
ค่ะ อืม
ไม่เหมือนจีน
ค่ะ
จีนจะเดี๋ยวเดี๋ยวจีนจะวิ่งแรงๆเนี่ยสามเดือนขายให้ทันนะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่เวียดนามขึ้นไปแล้วจะลงแรงเป็นละลอกละลอกนะ แต่ขึ้นไปอีกไกล
ค่ะ ทีนี้จี
นะ
ซี ถ้ากลับไปดู จี ซี นะฮะ ก็หมายความว่าตัว Time Frame Day มัน oversold
ใช่โตตั้งนานแล้วไปขาลงเป็น
มันมีสิทธิ์เด้ง
เอ บี ซี ทำ C อยู่ ใช่ปะ
อืม
อ่า P T T G C ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ่าเราดู time frame day นะครับคุณไปดู
เออ
time frame day นะ อ่าแล้วเราจะดูว่าจบไหมนะฮะ อ่า นะครับลงมาเนี่ยพอ พอมันตัดลงมาเนี่ยนะ เอาละ มันทำอืมมันทำหนึ่งสองสามเดี๋ยวดูนิดนึงนะฮะ ต้องนับว่าครบห้าคลื่นไหมอ่ะมันทำ มันทำครบห้าคลื่นนะ ส่วนคลื่นห้ามันอยู่ที่เจ็ดสิบเนี่ยแหละแต่มันทำคลื่น A นะ
อืม
A เนี่ยมันยัง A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  อยู่เลยไหม มันมันต้องได้ไปเป็น B ก่อนนะเนี่ยมันมันต้องมีจังหวะเด้งเป็น
เออ
B ที่แรงๆนะ
ให้นับเป็น A
ตอนมาจากห้าสิบเด้งไปหกสิบเนี่ยมันจะเป็นคลื่น B แล้วก็จะลงทำคลื่น C
โอ้รอบนี้
คลื่น C C
เด้งอะเด้งไปก่อนที่สลอง
แต่ C มันอาจจะไม่หลุดนะ
เพราะ M
C มันก็อาจจะไม่หลุดนะอาจจะไม่หลุดไอไอตัวห้าเอ็ดเออประมาณเนี้ยแสดงว่าถ้าเราเราเราเห็นภาพแบบนี้แล้วเราวางแผนแบบนี้นะพื้นฐานไม่ได้เสียอะไรเรายิ่งไปเทคโอเวอร์อะไรมาเนี่ยนะ
เพราะเอ็ม เอซีดีมันกำลังมุดอยู่ ค่ะ ค่ะ อ๋อก็ซื้อได้ อืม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 
คือมันไม่น่าจะโง่ทั้งปตทไปซื้อเนี่ยนะ ต้องวางแผนมาตั้งแต่ขาย
ค่ะ
จี พี เอส ซี เอาตังมาถูกไหม
ใช่ใช่ไปซื้อ วี เอ็น ทีไปซื้อตัวนี้
เพื่อจะไปซื้อที่ธุรกิจมันต้องแบบโหเป็นอนาคตเนี่ยนะฮะ แบบเนี้ยมันก็จะต้องดีระยะยาวถูกไหมอ่ะอย่าหลุดห้าสิบอย่าหลุดห้าสิบอ่ะอ่ะสรุปทำไม
ห้าสิบบาทอย่าหลุดนะ
อ่ะอย่าหลุดนะ
หลุดหัวหนึ่งน่ะ อืม
เออไม่หลุดหรอกมันมันหลุดไม่ได้อ่ะคุณลงทุนไปเป็นแสนล้านแล้วคุณอยู่ดีมาทำหุ้นหลุดจะบ้าเหรอ
รอบ ค่ะๆ อืม
เออมันไม่ใช่อ่ะเพราะนั้นแถวนี้ลงมาเนี่ยนะครับวันนี้ทำไมขายไม่รู้เขาคนเขาขายเขาก็ขายอ่ะ
ค่ะ
เราเราไม่เกี่ยวกับเขาถูกป่ะ
อืม
เออเราไม่เกี่ยวกับเขา
สุดยอด
แต่เรา ถ้าเราจะเล่นกับเขาเราก็รอซื้อถูกไหม
อืม ค่ะ
ห้าสิบไปแต่ห้าสิบห้าเอ็ดแหละ
ๆ นั่นแหละ
แล้วก็มันก็จะเหวี่ยงอยู่ห้าสิบหกสิบห้าสิบหกสิบ
ๆหกสิบโอ้โฮ เยอะเลยนะเหวี่ยงงั้นเออ
เออแบบนี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะนะฮะอย่ากลัวอย่ากลัว หลุดห้าห้าสิบก็ตัวใครตัวมันอย่างนั้นแหละ
อืม
ไม่น่าจะเกิดกับลักษณะของ กิจการที่ดำเนินธุรกิจดำเนินกิจกรรมทางการเงินแบบนี้นะ
ค่ะ
ไปเทคโอเวอร์มาก็รู้ว่ามันจะต้องโตของเดิมเนี่ยมันไม่โตแล้วใช่ไหม
อืม
ขายโรงไฟฟ้ามา take profit ได้กำไรมาแล้วถูกไหม ก็มีทำให้พวก
ค่ะ
debt to equity ratio ลดลงนะฮะ แล้วก็ไปทำงานใหญ่ก็เรียกก็เรียกทำงานใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วอันนี้มันต้องใหญ่แล้วมันต้องดีถ้าไม่ดีมันประเทศชาตินะแสนล้านเนี่ยถูกไหม
แต่ละ แต่ละพูดจะเห็นภาพ
เออโอเคสรุปว่าอย่าไปตกใจกับกับหุ้นแต่ต้องเรียนรู้นิสัยมัน
จบเชียวนะจบเชียวนะพี่ ค่ะๆค่ะ
ให้แต่ละตัวให้ดีแล้วเราก็จะอยู่รอดในตลาดได้นะครับ
โอเค
เอาเอาเอาความจริงมาเอาเอาความจริงมามาพูดยอมรับความจริงแล้วอย่าอย่าแบบ
อา
อย่ากลัวนะฮะ
ค่ะ ๆ
ถ้าซื้อหุ้นดีอย่ากลัว
ค่ะ ๆ ต้องใจถึง
อี พีจีเมื่อเช้าก็ใน Morning Brief ก็มีนะนะครับ แต่มันก็เออนั่นแหละมันก็เป็นหุ้นเล็กอ่ะมันก็เข้าสูตรหมดถูกไหมเราก็แค่ดูว่าขึ้นห้าเนี่ย อันนี้ห้าแล้วนะถูกไหม ห้าแล้วเห็นไหม อ่าไปดูกราฟ week divergence ไหมใช่ไหมเพราะถ้าถ้าถ้า week divergence คือห้าเนี่ยถาม อี พี จี ขึ้นไปอ่ะขึ้นไปจะ
โอ้
divergence ไหมยังไงก็ divergence ถูกไหม
ยังไม่ใช่เหรอพี่ บิ๊ก
ยังไง อย่าอย่าลืมว่าเดิมขึ้นไปเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่แปดสิบเอ็ดใช่ไหม
อืม
ตอนนี้แซงสิบสามบาทไปแล้วแล้ว อาร์ เอส ไอ เพิ่งอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยมันก็เริ่ม
เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
divergence ไง
อ๋อ มองเป็นไหน
มันเพิ่งเริ่มแต่เป็น divergence ขึ้นนึกออกไหม
เออ เพราะมันยังงัดขึ้นอยู่อะเออ
ไม่ใช่ divergence ลงเออเออ
มันยังงัดขึ้นอยู่
ใช่ใช่แต่ แต่มันวันศุกร์ไงเป็นศุกร์เลยนะฮะมันจะขึ้นไปสูงกว่านี้ก็ได้แต่มันก็
ค่ะ ๆวันศุกร์
divergence นะ คือมันขึ้นรอบสุดท้ายเพื่อที่จะลงอ่ะเรานับนะเรานับนะเรานับขึ้นนะขึ้นมาจากสามบาทสี่ตังค์ใช่ไหม
อืม เป็นห้าอา เป็นห้า ข้างล่างเลย อืม
อ่าแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่ห้าบาทสามสิบอันนี้นับหนึ่ง
ค่ะหัวนั้นน่ะ
นะ
เออ
อ่าแล้วลงมานับสองใช่ไหม
อา
แล้วขึ้นไปเนี่ยนับสามใช่ไหม
โอ้โฮ
ลงมานับสี่ใช่ไหม
นิดเดียว เออ
กำลังทำห้าเนี่ยแล้วห้าเนี่ยมันจะมันมันจะไม่ขึ้นเยอะมันจะขึ้นประมาณกับหนึ่งเนี่ยนึกออกไหมฮะเพราะสามยาวมากเนี่ย
ค่ะ เออใช่ๆ
ห้าก็จะขึ้นไม่เยอะ
ๆ ๆ
<laughs> อาจจะไป
อา
ไปแถวดอยเดิมดอยเดิมนะ
ซีซันด้วยเนาะตึง ๆๆ
เออเออดอยเดิมสิบห้าบาทแปดสิบเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะอ่าน
ไปถึงสิบห้าบาทได้ เพราะ สาม คนยาวยาว
เออได้ได้แต่ก็คือขาย
วีก
แต่ก็คือขายซื้อแถวนี้ได้ไหมซื้อเก็งกำไร
ค่ะ
ติอย่าโทษใคร เพราะเพราะว่าเขาเล่นกันมาจากเขาเล่นกันมาจากสามบาทเขาเล่นไปสิบห้าบาทเนี่ยมันห้าเด้งนึกออกไหม
ใช่เพราะห้า อืม
แล้วคุณจะมาเอาอะไรที่ไม่ถึงตรงนี้ครึ่งเด้ง
ค่ะ
อันเนี้ยถ้าถ้าผิดพลาดก็โทษตัวเองอย่าไปโทษคนอื่นนะฮะเข้าใจไหม
ใช่ เล่นหุ้นห้าต้องใจถึงใจถึงเท่านั้น
ง่ายๆแค่นี้แหละ
หุ้นห้า
โอ้ขึ้นห้าเนี่ยปกติเนี่ยนะเขาเรียกเขาเรียกขึ้นห้าเขาเรียกว่าคนที่เล่นเนี่ยเขาเรียกเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึก
ถ้าใจไม่ถึงไม่ต้องเล่น อืม อะไรนะ อะไรนะคะ
คือ คืออย่างนี้
เซียนเซียนอะไรนะ
เซียนเนี่ยเขาไม่เล่นขึ้นห้า
อ๋อฮะ
อะไรห้าแล้วเขาไม่เล่นนะฮะ
เซียน
ก็เหมือนเมื่อเช้าเนี่ยเข้ารายการเนี่ยเราก็จะถามว่าโรงพยาบาลซื้อได้ไหมโรงพยาบาลซื้อได้ไหมนะไอ้อันนี้ไม่ถึงว่าอันเนี้ยเออทำไมทำไมไม่ไม่ไม่ถามว่าขายก่อนไหมขายก่อนไหมเนี่ย
ก็หมู อืมอืม อืม
แต่โรงพยาบาลยังดีนะเป็นสี่นะยังเป็นสี่นะ
ค่ะ
จะเป็นขึ้นสี่อยู่นะฮะ ค่อยๆค่อยๆศึกษาไปพวกเนี้ย มันมันไม่ใช่ไม่ถึงว่าใช้ indicator ตัวเดียวใช้แนวรับแนวต้านมันใช้เนี่ยมันจะอยู่ในสี่บวกหนึ่งเนี่ยมันมันจะสอนมาทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าถ้าเป็นหลักสูตร
ค่ะ
หลักสูตรทางด้านหุ้นใช่ไหมมันก็จะมีอะไรนะ หัวตูด special เนี่ยมันก็จะสอนจากพื้นฐานมาเลยใช่ไหมแล้วก็สอนการใช้หุ้นการใช้เทคนิคกับหุ้นแต่ละประเภทเนี่ย มันก็จะมา มาสอดคล้องเป็น เป็น หนึ่งวิชาทั้ง fund flow ทั้งอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ดูอย่างเดียวดูข่าวดูอะไรมันคนละเรื่องหมดเลยอะ ที่สำคัญก็คือว่า ไม่ควรขาดทุนนะ นะฮะเพราะมันง่าย
ค่ะ ค่ะ ต่อไปทอง
มันง่าย
ทองคำค่ะ ทองคำ
คำก็ยังแนะนำเหมือนเดิมอยู่นะครับว่า ก็ ควรจะนะควรจะย่อลงไปนะเพราะว่าระหว่างสัปดาห์เนี่ย ก็ไม่รู้จะขึ้นไปทำไม
ค่ะ
นะ แต่ปลายสัปดาห์ก็ค่อยขึ้น ขึ้นมาก็ต้องไปปิดแถวๆหนึ่งแปดหนึ่งสองอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ระหว่างสัปดาห์ถ้าลงไปก็ดูหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดหกศูนย์ นะครับก็ลงไปก็ซื้อ ครับระหว่างสัปดาห์ก็เป็นวันจันทร์วันนี้ก็ได้อังคารก็ได้พุธก็ได้นะแต่ศุกร์ก็ต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนนะฮะ ถ้าเรานึกนึกภาพนี้เราจะเห็นว่าอ๋อเพราะฉะนั้นกราฟ week เนี่ยแท่งเทียนจะเป็น doji ขึ้นมาสามแท่งต้องพักนี่ถูกไหม เขียวสามแท่งพักหนึ่งแท่งหนึ่งแท่งก็คือ doji อ๋อเพราะฉะนั้นต้องขึ้นมาปิดข้างบนเพื่อให้เป็น doji ถ้าจะขึ้นต่อก็เป็น
ค่ะ
doji เขียว doji เขียวก็ควรจะปิดหนึ่งแปดหนึ่งสองอย่างเงี้ยเราก็จินตนาการว่าเฮ้ยลงไปไม่เป็นไรนี่หว่าขึ้นมาได้แต่ถ้าไม่ขึ้นเป็นแท่งแดงนะ ก็ก็สมมติว่ามันลงไปนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วลองมามันไม่ขึ้น
ค่ะ อืม
ไม่ขึ้นก็ stop loss ไปสิอยู่ที่ต่ำไม่ใช่ว่ามา long จากนี้แล้ว stop loss ข้างล่างใช่ไหม
อ๋อค่ะ
เพราะงั้นก็กลายเป็นรอที่จะ long
อืม รอย่อลง
ข้างล่างนะส่วนคนที่
อืม
short ก็ควรจะ short มาแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมหัวที่สองหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ก็ควรจะ short มาแล้วนะฮะ ก็สามารถถือที่จะไปลุ้นข้างล่างอีกสักยี่สิบสามสิบเหรียญส่วนคนที่เล่นสั้น ก็เล่นได้ทั้งคืนฮะเด้ง short ย่อ long ไม่ต้องสนใจใคร
ค่ะ
นะครับ ไอ้ตรงไหนเนี่ยก็ก็มาเรียนสี่บวกหนึ่งแล้วก็ก็ไม่เห็นมีใครถามพี่นะคนเรียนสี่บวกหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
แล้วเขาอยู่ใน QIQP เลยด้วยเขาไม่เห็นถามแล้วก็ไม่เห็นมีปัญหาเลยนะแต่เขารู้ว่าเขาเล่นคืนสิบเหรียญนะก็พอนะ
อืม
เออแค่นั้นน่ะจะมาเอาขึ้นตรงไหนตรงไหนเนี่ยมัน
ค่ะ
มันจะต้องเป็นจังหวะสมมุติจังหวะนะจังหวะเนี้ย เกิดเป็นจังหวะที่ อาร์ เอส ไอ ของทางเฟรมหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่ในเขต oversold นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยอยู่เป็นขาลงนะฮะนะครับแล้วกำลังงัดขึ้นผ่านสัญญาณแบบนี้ อันนี้ก็บอกราคาได้นะ แต่นี่บอกไม่ได้ <laughs> คือจังหวะสำคัญแต่มันไม่ได้มีทุกจังหวะนะฮะจังหวะสำคัญก็ที่ที่วันสุดท้ายที่โพสต์ก็คือหนึ่งเจ็ดที่ลงไปหนึ่งเจ็ดห้าสองวันนั้นที่โพสต์แบบตรงเนี้ยมันน่าจะมันน่าจะลอง นะครับแต่มันมันไม่ใช่ว่าจังหวะสำคัญที่ทำแล้วได้ตังค์เยอะเกิดขึ้นทุกวันนะมันจะเกิดขึ้น
ค่ะ
นานๆครั้ง
อืม
สัปดาห์ละครั้งอะไรเงี้ยนะฮะหรือสองสัปดาห์ครั้งนะฮะ ก็ ทองคำก็ประมาณนี้นะครับเล่นสั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ short ได้เปรียบนิดหน่อย stop loss หนึ่งแปดสองศูนย์เนี่ยแต่
อืม
short เนี่ยคิดว่าในระหว่างนี้นะระหว่าง ระหว่างคืนเนี้ย short ได้เปรียบหรือว่าอาจจะยังไม่ได้เปรียบอาจจะยืนซึมๆก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
อะ ได้ค่ะ อะ
โอเคครับ
ก็ โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นิพนธ์อา
ครับสวัสดีครับ
ๆ สำหรับข้อมูลในตอนนี้นักลงทุนนะคะ อะ ก็ความรู้ อ่า เท่านั้นเองที่จะช่วยให้นักลงทุนมีความมั่นใจทั้งขาขึ้น แล้วก็ขาลงนั่นเองนะคะ นักลงทุนก็ยากพอสมควรนะคะ อะ ก็เรียนรู้กันไปสำหรับท่านที่อยากเรียนรู้ในสิ่งที่คุณนิพนธ์ได้อธิบายไปก็ สี่บวกหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ยังรับอยู่ รับจำนวนจำกัดถ้าเต็มแล้วเต็มเลยนะ เพราะรัฐบาลห้ามไม่เกินเท่าไหร่นะ ก็ตามนั้นนะนักลงทุนค่ะ ค่ะ เอาละในช่วงนี้นะคะเราก็ต่อเนื่อง อ่า